เงิน คู่นี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ครับอย่างที่บอกนะครับ ก็มีการมอบกำลังใจมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยครับเป็นขวัญกำลังใจก่อนที่จะขึ้นชกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูประวัติของทั้งคู่กันเลยนะครับทางด้านมุมแดงเกรียงไกร ต.ศิลาชัยนะครับชื่อจริงในเกรียงไกร อินทองนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลหนองสนิทครับอำเภอจอมพระจังหวัด สุรินทร์นะครับ ก็จบการศึกษาชั้นม หก ครับ ชกมวยมาทั้งหมดก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองครั้งอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งครับ ชนะแปดสิบเอ็ดแพ้สามสิบเจ็ดแล้วก็เสมอสองครั้งนะครับ ไฟล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนให้กับเพชรใหม่ลูกบุญมีครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับอาวุธที่ถนัดก็คือศอกกับเข่านะครับส่วนทางด้าน เพชรใหม่ลูกบุญมีครับก็ชื่อจริงนายสราวุธทศภักดีนะครับ มาจากตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จบชั้นม หก ครับ ก็ชกมาทั้งหมดหกสิบสามครั้งชนะสี่สิบหกแพ้สิบสี่เสมอสาม ไฟล่าสุดก็ชนะเกรียงไกร ต.ศิลาชัยคู่ปรับคนนี้แหละครับก็ที่ชัยภูมิ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับอาวุธที่ถนัดก็เป็นมวยจังหวะเตะซ้ายนะครับ อ้าวแล้วครับขึ้นมานี่ก็เริ่มเลยครับ
ดูว่ารูปร่างทางด้านเพชรใหม่จะได้เปรียบนิดหน่อยครับ แต่ไม่ได้มากมายอะไร ขวากับซ้ายครับขวานี่เกรียงไกรส่วนซ้ายนี่เพชรใหม่ ฝีมือกับฝีมือครับแหมมีหมัดด้วยครับทางด้านเกรียงไกร ประสบการณ์การผ่านมวยเนี่ยเกรียงไกรก็ถือว่าไม่มีเป็นสองรองใครเหมือนกัน
ครับ กรรมการธันวุฒิลังรองนุสรณ์ครับ เป็นผู้ห้ามบนเวทีนะครับแม่จังหวะเตะซ้ายโอ้โหจังหวะตามน้ำแม่ต้องระวังครับ ยังหาจังหวะกันอยู่ครับ วางแข้งซ้ายไปทีหนึ่งเพชรใหม่ยังเฉยครับทางด้านของเกรียงไกรขยับเข้าหาถีบน้ำก่อนครับแม่ เอาคืนมั่งเหมือนกันครับเพชรใหม่ สุรินทร์กับบุรีรัมย์ครับสุรินทร์นั่นแดงครับบุรีรัมย์น้ำเงิน เคยเจอกันมาแล้วครับ ที่เวทีมวยจังหวัดชัยภูมิไฟนั้นครับ ทางด้านของ น้ำเงินครับเพชรใหม่ลูกบุญมีเคยชนะคะแนนมา
ขยับเดินเข้ามาครับเกรียงไกร โยกมีโยกด้วยครับโยกหลอก
ครับ
ทางด้านเพชรใหม่นี่ยังรอครับนี่ครับแข้งซ้ายโดนหมัดโดนเจาะเข้าไป โอ้โหอาวุธหนักนะครับเกรียงไกร
ครับ แม่มีพยายามต่อยหมัดวางแม่เจาะยางแล้วต่อยตะล่างสลับบนครับโอ้โหหมดยกแรกครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ กลับมาว่ากันต่อครับคู่แรกยกที่สองของการถ่ายทอดสดของเรานะครับ มุมแดงครับเกรียงไกร ต.ศิลาชัยเจอกับเพชรใหม่ลูกบุญมีครับ เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับทางด้านของเพชรใหม่นี่เคยชนะมา มาว่ากันต่อครับยกที่สอง
เอาละครับยกสองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ยกแรกนี่ใส่หนักกันเลยครับ
<laughs> ไม่
เชื่อว่าหลังจากยกนี้นี่จะหนักทวีคูณ
ไม่ ใช่ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยครับมามาถึงก็ใส่กันเลยครับมาว่าเลยครับยกที่สองเริ่มแล้วครับ
อ้าวยังเดินหน้าเข้าหาครับเกรียงไกร แข้งแรงหมัดดีครับมุมแดง มีถีบนำครับถีบบริเวณหน้าท้องของเพชรใหม่นี่ถือว่าเป็นลูกตัดกำลังเหมือนกัน อ้าวแข้งซ้ายครับ เจาะยางมีหมัดขวาตรงนี่แหละครับแหมหมัดนี่ต่อยทะลุกาดเข้าไป อ่ามีศอกด้วยครับอุ้ยแลกแข้งกัน เน้นเจาะยางนะครับเกรียงไกร อ้าวเตะไม่ถึง
ฮ่าไป
อ่ะเดิน เพชรใหม่นี่ขาแข้งแกยาวครับดูว่าช่วงขาจะยาวกว่าทางด้านเกรียงไกรด้วย
ครับผม นี่แหละครับเจาะยางเข้าไปอีกแล้วเอาแล้วครับเข้าใน กำลังหาจังหวะมาไม่ ไม่ได้ครับต้องว่ากันใหม่โอ้ยแม่คนละแข้งครับ ขยับอยู่ครับทางด้านเกรียงไกร ถีบนำ อ่า เป็นมวยซ้ายครับทางด้านของเพชรใหม่โดยเฉพาะแข้งซ้ายแม่ยังยิ้มได้ครับทางด้านเพชรใหม่
เอาเดิน ถ้าเดินเข้าไปนี่ต้องบังซ้ายของเพชรใหม่ให้ได้นะครับเกรียงไกร ซ้ายแกนี่ถือว่าแม่น เอา ขยับครับ มีเจาะยางเข้าไปพลับใน นี่ครับพยายามจะเจาะเข้าไปบริเวณขาของเพชรใหม่นะครับ ชกต่อครับ ถีบนำ ต้องเข้าให้ติดอุ้ยโดนซ้ายแต่เจาะยางแล้วมีอาการเหมือนกัน
เอาละครับ
เอาละครับพี่แป๊ะเพชรใหม่นี่ดูว่าจักกะจีแล้วครับ
นั่นแหละครับแม่แล้วทางด้านของเกรียงไกรนี่ก็พกความแค้นมาเต็มพิกัดครับแพ้มาแล้ววันนี้ขอหน่อยโอ้ยซ้ายจังหวะนี้เข้าเต็มๆเหมือนกันครับซ้ายของเพชรใหม่
เอาทีบสกัดไว้ก่อน นี่ครับฟันศอกแต่ยังไม่ถึง ต้องเบียดให้ติดครับเกรียงไกร อยู่วงนอกนี่อาจจะโดนซ้ายยาวๆของเพชรใหม่ได้
ครับ แม่มีหมัดสายตรงดักด้วยครับแม่แล้วก็โอ้โห มั่นใจทั้งคู่ครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ ครับกลับมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาครครับ มาชมกันต่อครับ คู่แรกยกที่สามครับ
ส่งยกแรกนี่ ก็ออกอาวุธเข้าใส่กันแบบรุนแรงเลยครับ
ครับผม
เกมยกนี้นี่น่าจะเปิดเต็มที่แล้ว
อ่าใช่แล้ว ก็ยังขยับเดินเข้าหาแล้วครับทางด้านของเกรียงไกร ถีบนำก่อน ต้องระวังครับ เพชรใหม่นี่แข้งซ้ายแกบอกอยู่แล้วของถนัดของชอบ
เอาขยับแข้งขวาโอ้โหเตะได้แรงครับทางด้านเกรียงไกร นี่ครับมีหมัดด้วยครับจ่อยางเข้าไปเอาละครับเหมือนจะเห็นช่องแล้วเกรียงไกร
แม่ พยายามเน้นไปที่ต้นขาด้านซ้ายนั่นแหละครับของทางด้านเพชรใหม่
แกมาทีมาเป็นชุดเลยครับ มีทั้งแข้งทั้งหมัด ศอกก็มีครับเอาจังหวะนี้บิดมานิดเดียวเกือบครับเกือบโดนแข้ง
วางครับมาอุ้ยจังหวะเข่าจังหวะนี้เข้าในครับเพชรใหม่ว่าไงเอาคืนไหมแม่ตีคืนคนละทีครับ ดันเข้าเชือกแล้วก็โดดตีครับแม่ เด้งตีเด้งตีอีกทีหนึ่งเกรียงไกรเพชรใหม่ก็มีสวน
กรรมการแยกออกมา ไม่ถอยแล้วครับเพชรใหม่ ยืนปักหลักเลย ถอยมากไม่ได้ครับเกรียงไกรนี่แกได้ใจ ขยับขยับยังครับยังยังไม่ออก เกรียงไกรมีหมัดแล้วก็เข่า พยายามจะโต้เข่ามาเหมือนกันเอาวงในดูบิดมา บิดแล้วก็แข้งซ้ายครับ
แข็งแรงจริงๆครับทางด้านเกรียงไกรไฟนี้ซ้อมมาดีคนละแข้งแต่แต่จังหวะสุดท้ายนี่เป็นของเกรียงไกร
อ่ะ
ถีบปั๊บฟันยางหลุดครับ ฟันยางของทางด้านเพชรใหม่ก็มีเสียงไปตามระเบียบแล้วครับ ตอนนี้ครับสถานการณ์นี้ต้องบอกว่า ยัง คู่ขี้กันอยู่ครับตอนนี้
ฟันยางมันเริ่มจะคับปากเหมือนกัน
ครับ
เอาทีไปครับเพชรใหม่แข้งซ้าย ดูวงในครับวงใน ตีได้ไม่ได้ครับตีซ้าย นี่ครับยัดไส้คืนมา
ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของเกรียงไกร เพชรใหม่นี่รออยู่แล้ว ยังนิ่งครับโดนถีบลูกนี้ โถมจังหวะเข้าในครับ เด้งตีลูกนี้เพชรใหม่น่าพยายามจะตีอีกดอกหนึ่ง เกรียงไกรเกรียงไกรว่าไงเด้งตีคืน
ดูครับกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ วงในใครจะทำได้ดีกว่ากัน กรรมการแยกออกมาก่อนครับตีกันไม่ได้ หมดยกที่สามครับเดี๋ยวมาตามต่อครับ
กลับมาว่ากันต่อครับยกที่สี่ น่าจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้นครับยกนี้มาคนละทีครับ
ยกนี้นี่ถือว่าเป็นยกสำคัญเลยครับ ยกสำคัญของวงการมวยยุคนี้
ครับผม
ใครทำได้มีโอกาสชนะสูง อ้าวล็อกครับ เสียบ คนละทีสองที ยังเดินเข้าหาอยู่ครับทางด้านเกรียงไกร อ้าวแข้งขวานำไปมีหมัดยังโดนไม่เต็มครับ เด้งตีขวามาครับเพชรใหม่ มาดูครับว่าวงในนี่ใครจะชัดกว่า โอ้โหเด้งซ้ายเข้าไปก่อนจากด้วยครับ
<laughs> ต่างคนต่างไม่ยอมกันครับ วางแข้งซ้ายมีขวาเบิ้ลมาเอามีศอกมาแจม เด้งตีคืนครับทางด้านเกรียงไกร
เกมการชกค่อนข้างจะสูสีนะครับ
ครับผม โอ้โห ไม่ยอมกันเลยครับอาวุธ เองทีข้าที
อ้าวถีบสกัด แข้งซ้ายของทางด้านเพชรใหม่นี่ถือว่าทำได้ดีครับทั้งถีบทั้งเตะ
ครับ จังหวะคนละดีดันเข้าเชือกครับแล้วเด้งตีเกรียงไกร เอาพลิกจังหวะนี้ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับเพชรใหม่ กรรมการบอกแม่อย่าใช้เชือกอย่าใช้เชือกช่วยจะจับเชือกอุ้ยจังหวะนี้เข้าพุงกะทิเลยครับ
ก็ลูกขยันนี่เกรียงไกรมีครับ อ้าวโดนซ้ายเบิ้ลขวาคืนไป ไม่มีให้ยอมกินฟรีครับของฟรีไม่มีในโลก แข้งขวาอีกทีอุ้ยโดนเหมือนกันครับนี่ครับแข้งขวา เอาเพชรใหม่เอาคืนได้ไม่ได้ครับ ดันไป ดันแล้วก็แหมยังยังตีไม่ได้ครับมันใกล้ไปหน่อย
ต้องยอมรับครับแข็งแกร่งจริงๆครับเกรียงไกรโอ้โหแกดันค่อยดันดันเข้าไปที่มุมของตัวเอง และดูจังหวะนี้ นี่แหละครับเข่าลอยเข้าไปเอาโดนพลิกล้มลงไปแม่ ยังครับยังยังไม่เสียยังไม่เสีย
ทางด้านเพชรใหม่นี่แกรอครับ ใจเย็นเหลือเกินรอทางด้านเกรียงไกรเข้ามาครับและหลุดและหลวมนี่ครับถ้าคิดช้าทำช้าหรือหลุดนี่โดนเลย
โอ้จังหวะนี้ครับแม่ หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับยกสุดท้าย
เอาละครับกลับมา ดูยกสุดท้ายครับสี่ยกนี่เบียดเหลือเกิน
ครับ
ต่างฝ่ายต่างก็ทำได้นะครับ ต้องมาดูครับว่าสามนาทีสุดท้ายนี่ใครจะเป็นพระเอก เช็ดเนื้อเช็ดตัวครับ สี่ยกผ่านนี่เกรียงไกรแกก็เดินตลอดนะ
ครับก็
มาดูยกสุดท้ายครับยังเดินอยู่พี่
ใช่อ่ะมาว่ากันเลยครับ เดินเข้าหาทันทีนะครับเกรียงไกรตอนนี้พยายามเตะเจาะยางแม่แต่แข้งซ้ายของ เพชรใหม่ก็ทำงานดีเหมือนกันครับจังหวะดักและจังหวะตอบโต้นี่ดูดีครับเรียกได้ว่ามีโต้มีเถียงตลอด
มามาทีเป็นชุดครับเกรียงไกรเอา กรรมการแยกออกมาครับ ขยับเดิน ต่อยลำตัว นี่ครับเสียบซ้ายเข้าไป เพชรใหม่เอ้าจังหวะนี้เอาละครับ เพชรใหม่อยู่ล่างด้วย แบบนี้มีปัญหาอะไรครับ ดันเข้าไป ตีเด้งตีซ้ายคืนมา เกรียงไกรตีได้ไม่ได้ครับแม่แกขยันจริงๆตีผิดตีถูกขอตีไว้ก่อนครับเกรียงไกร
เอาแล้วครับปีกองเชิดแล้วครับไม่รอช้าแล้วครับ เกรียงไกรครับโอกาสสุดท้ายครับจะผ่านหรือไม่ผ่าน
โอ้โหสนุกจริงๆครับเปิดหัว เอส เอ็ม เอ็ม ศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ ลูกขยันจริงๆครับเกรียงไกรอ้าวโยนเข่าเข้ามา
โอ้
วงในครับตีได้ไม่ได้ยังไม่ได้ครับ กรรมการบอก อย่าเกาะกันนานออกมาก่อนเวลานี่เป็นเงินเป็นทองเดินมีงัดศอกซ้ายตี อ้าวตีคืนมากับเพชรใหม่เสียบขวาโอ้โหเสียงดังสนั่นเลยครับ อ้าวเสียบซ้ายตีขวา พยายามจะโต้ครับแต่โต้ไม่ได้ด้วยครับเกรียงไกรแกตั้งกำแพงไว้ ขยับขยับโยนเข่าเข้ามาไม่ค่อยโดนครับแต่มีเสียงเฮ อ้าวตี โอ้โห กองเชียร์เนี่ยเชียร์สนั่นหวั่นไหวเลยครับ นี่ครับแข้งขวาอีกทีหนึ่ง ตีโอ้โหเอาละครับเอาละครับมีเรื่องแล้วครับแบบนี้ มีปัญหาแล้วครับเพชรใหม่
จะผ่านหรือไม่ผ่านต้องดูครับเข้าอีกครั้งหนึ่งครับเกรียงไกร แม่ โอ้โห หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวดูการให้คะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ จะออกไหนครับจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ
มาลุ้นครับแต่เชื่อว่าคู่นี้นี่น่าจะคะแนนน่าจะเบียดครับ ไปไหนครับไปไหน ไม่ผ่านครับมาน้ำเงินครับเพชรใหม่ลูกบุญมีครับก็เอาชนะคะแนนเกรียงไกร ต.ศิลาชัยไปแบบสนุกดูเดือดเลยครับพี่แป๊ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาเรายังมีอีกหลายคู่เลย
ครับ